วันนี้จะมาแจ้งข่าวสารนะจ๊ะแต่ตอนนี้ผักอบกรอบเปิดรับออเดอร์แล้วกรีดร้องกันมาสักพักใหญ่ๆจนในกวางต้องเปิดด่วนๆอีกจริงๆยังไม่ถึงรอบที่ต้องเปิดแต่ทักมาทุกวันทักมาหนักมากเปิดแล้วจ้ะไปสั่งได้ @bknk13 หรือ bknk13 มีแอดหรือไม่มีแอดผักอบกรอบนำเข้าทุกอนูนะจ๊ะไม่ใช่ของไทยเป็นของนำเข้าและเป็นเจ้าที่แบบเริ่มขายแรกๆเลยแสดงว่าเรารีวิวแรกๆมากเลยนะแล้วอยู่ๆก็ฮิตสุดพลังเทอร์โบมาก ของเรามี5อย่างที่เราเลือกเองว่าอร่อยมีกระเจี๊ยบ แรบิท มันหวานญี่ปุ่น แรดิชสีเขียวแรดิชสีชมพู แล้วก็มีแครอท ครบยัง อร่อยทุกอย่าง ทุกคนบอกทักมาทุกวันคือตั้งแต่แบบเอาคลิปวิดีโอไปลง TikTok ก็คือแบบ คนมาทุกวัน จนใน TikTok แบบบูมมากบูมกระจายกระจาย แต่ว่าแรกๆเลยเหมือนแบบที่เอาคลิปไปลงไม่ได้คิดอะไรแล้วอยู่ๆก็คนแบบ ฮิตหนักมากขายกันแหลกเลยงง <laughs> งงมากๆเลย ของเราคือนำเข้าแล้วแบบ วัตถุดิบเลือกแล้วแล้วก็ดึงน้ำได้ดีมากจะกรอบไม่แข็งกรอบฟูไม่แบบฟันแตกฟันพังอ่ะเพราะจะ เรื่องฟันก็รู้อยู่ใช่ไหมเราทำมีเนีย เนี่ยกินไม่ได้หรอก และวันนี้จะเปิดตัว ทีเด็ดเป็นสินค้าตัวใหม่ที่รอมานานมากเฟ้นหาคือที่รอเพราะอะไรเพราะว่าเลือกแบบเลือกให้มันดีและอร่อยที่สุด test มาหลายเจ้ามากคือบางเจ้าแบบมันไม่ฟินอ่ะ ข้างในกรอบแข็งบ้าง ดึงน้ำไม่ดีบ้าง ตัวนี้ดีสุดละ ถั่วแขก นำเข้าออริ คือ มันกินมันเพลินอะช่วงนี้แบบ อยู่บ้านเป็นส่วนใหญ่ว่างก็กิน ก็พยายามจะหาของที่แบบกินทานขนมที่อ้วนน้อยแล้วดีต่อใจอะ ดีต่อสุขภาพ จริงๆเริ่มต้นคือถั่วแขกเป็นอย่างแรกเลยที่เราแบบไปกินที่ไต้หวันแล้วแบบชอบแล้วหลังจากนั้นก็ตะเวนหาซื้อสั่งนำเข้ามากินนะ จนพอวันนึงเจ๊กว่าเอาผักอบกรอบนำเข้ามาขาย แต่ถั่วแขกก็ยังไม่เด็ดเราก็ยังไม่เอามานะจนวันนี้เราเจอเจ้าที่แบบเอ้ยโอเคเลิกแล้ว ก็ พร้อมจะจำหน่าย คืออยากลองตัวใหม่จัดนะจ๊ะ ส่วนถั่วลันเตาหวานแล้วก็เห็ดหอมนำเข้าเหมือนเดิมยังสั่งได้แต่ตอนนี้ของเราไม่มีมารีวิวให้ดู ทักไปหาเจ๊กวางจะสั่งอะไรรายละเอียดราคานั่นนู่นนี่ เพราะเราเป็นคนรีวิวเนี่ยคุณขาย @bknk13 หรือไม่มี @bknk13 วันนี้มาจากแกงข่าวสารแล้วก็ ให้ไปสั่งได้เวลาที่เขาเปิดรับออเดอร์สั่งก็คือต้องไปสั่งตอนที่เขาเปิดออเดอร์นะพอที่คือว่าปิดรับออเดอร์ปุ๊บก็ไม่มีของนะเพราะว่าของมันเป็นของนำเข้าคือทุกคนสั่งมายังไงอ่ะเราก็จะเก็บรวบรวมยอดแล้วก็ สั่งบริษัทผลิตเราไม่ได้มีของสต็อกหรือว่าของค้างนะคะเป็นของสดใหม่มากๆ อยากเป็นก็ไปตักนะ ดีมาก ไปละบ๊ายบาย